สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาอิง Channel นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
ชื่อว่าจูน
คุณจูนนะคะแต่เราเดี๋ยวไปทำไอติมกันเลยเลย อ่าเอาถือแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปเอาของก่อน
โอเคนะคะทุกคน
เฮ้ย
รู้สึกไม่มีใครได้ยินเราเลยนะ
ไม่ใช่ฉันได้ยินนะ
เกนะเบอร์วัน
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ โอ้ลุยเลย
หน้าใหญ่มาก
แป๊บนึง โอเคค่ะ
ให้เดานะจะเอาอะไรจ้ะ
บายลุย
ไปกันเลย
เฮ้ยแล้วจะปิดกล้องทำไมหรอพี่ไปก่อนฮึบ ป่า มาเรามาดูตู้เย็นเรากินดีกว่ามีอะไรบ้าง
มันเอาของนั้นนะ
นี่นะ นี่หนุ่มเอาไป
เอาอันนมนี่จะกิน
นี่ถือไป อ่า
ใครเอาไข่มาใส่ในนี้
ไม่รู้สิไปไป ไปกันนะคะทุกคน
ใช้ตกแต่งบอ
ลุย ไปไปไป
เอาคิดแค่แล้วมาตกแต่งมันอร่อยนะ
โอเคค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะคะทุกคน อ้าวถือแป๊บนึง เดี๋ยวฉันไปเอา
เป็นอย่างดีๆนั่นเอง นุ่ม กระดาษนิยม อย่าเจออย่าจำ
วันนี้เราจะทำเป็นนี่นะคะ ไอติมโอวัลตินนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวลุยกันเลย ไปเอาของให้หน่อยดิ
เอาอะไรบ้าง
เอาของ
ทำไมเธอไม่ยอมใช้เป็นพวกแก้ว
ก็
เธอเอาออกมา
ใช้แก้วไง
แก้วพลาสติกเอาแก้วแบบนี้ก็ได้นะ
โอเคเราจะใช้แก้วนี้นะคะทุกคน เมื่อ
ฉันก็ใส่
มันเชื่อมกันเลย อ้าวใส่ให้หน่อย โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ หนีบหนีบหนีบนี่ก่อน ยังไม่หนีบเลยลืมหนีบ เออใจเย็นค่ะใจเย็นๆค่ะ เข้ามาอีกค่ะคุณ มาอันดับแรกเราก็จะใส่อันนี้นะคะลงไปเลย นี่เลยใส่ลงไปประมาณนี้เลย แล้วต่อไปเราก็จะไปเอาช้อนช้อน เราจะใช้ช้อนสั้นนะคะ นี่ช้อนสั้น อ่าแล้วก็ใส่นมลงไปเลย โอ้ว้าวนุ่ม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  ใส่ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เออใจเย็นๆ <laughs> แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน
เฮ้ยน่ากินมากเลย
นี่
เห็นหรือเปล่านั่นน่ะ แต่จริงมันก็ออกเละๆอยู่ เดี๋ยวให้มันแข็ง
โอ้
ไปตอนที่เอาไปใส่ในช่อง
เลอะ
เอาไปใส่ในช่องฟิตกันดีกว่า
แป๊บนึงสิ
เดี๋ยว
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาช้อนไปเก็บอึ๊บ แล้วเราก็จะเอาไม้อันนี้ เสียบเลยค่ะ คนก่อนสักนิดนึง ก็เสียบลงไปเลยไปไปแช่ตู้เย็นกัน
ค่ะ
เอ้ยใส่
ช่องฟิต
ช่องฟิส พิว
นี่ก็ทำการแช่ตู้เย็นเรียบร้อย
แช่เลยนะ
ในช่องฟิตก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะเพราะออกเกือบหมดแล้ว ว้าว
เราก็ไปกันเลยนะคะทุกคน เร็วไปเลย ระหว่างนั้นเราจะรอพาง แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นพางนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นพางนะคะ
เล่นรอ รอประมาณชั่วโมงหนึ่งได้
ประมาณนั้นนะคะ ไปเดี๋ยวไปรอกันเลยนะคะทุกคน โอ๊ะ ไปกันเลยค่ะโอ๊ยทำไมขามันชิ้นมันเป็นแบบนี้ โอ้ยดีทำไมเนี่ยระหว่างนั้นเราก็จะมาเล่นกีตาร์พางนะคะ มาดู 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 เอาเพลงอะไรดีมีผาลามแล้วกันนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ไปเอาสายชาร์จก่อน เอ้ยเอากล้องไปด้วยไปเอาสายชาร์จก่อนไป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  เดี๋ยวเลยสิชีส แล้วก็เสียบเลยจ้ะ แล้วก็ เสียบเข้าไปเลยจ้ะ อืม แล้วแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นพางมาดู
ปาปา
มา โอ้ ทำไมไมค์ฉันอยู่แบบนี้เนี่ย
แบบนี้เนี่ย
โอ้ มาร้องเพลงกันเลยนะคะทุกคน มาแล้วเข้ามา
เดี๋ยวมาดูซิเขาจะเอาเพลงอะไร
One two three go พระรามก็ต้องมีสีดา มีรถชนะก็ต้องมีสังทอง มีขุนแผนก็ต้องมีวันจอง มีไกรทองก็ต้องมีตะเภาแก้ว มีหนุมานมีสุพรรณมาชา มีพระเจ้าตาก็ต้องมีสุสาครพี่เสื้อสมุทรมีพระอภัยมาหน่อยเฮ้ยพี่เรียกปิ่นโตมีพระอภัยมานีม มีแฟนยังงามวันนาบนโชกับยักษ์ตัวใหญ่โตนำว่าโชเจอกัน มีมาลายก็ต้องมีพระระวัน
แก้วน้ำมาของฉันก็ยังมีพระปิ่นทอง
เอาเพลงเลยดิเดี๋ยวฉันร้องเองนะครั้งนี้ One two three เริ่มอย่าทำอย่างนี้กับฉันสิจ๊ะได้โปรดเถอะนะไม่วันทองฉันยอมมาแล้วไม่ว่าอะไรไอ้ช่างก็พร้อมที่ยอม ทำดีเท่าไรหมดทั้งใจให้ได้เป็นเจ้าของแล้วเหตุอันใดเขาเอ่ยเลยอยู่เฉยๆแต่กลับให้เจ้าไปครองเห็นเขากอดเขาหอมเลยปวดหัวใจ นักแม่จะรู้บ้างไหมว่าฉันคนนี้นั้นเจ็บแทบตายสัก ถ้าฉันได้เพียงแค่มองอ่ะฉันก็ไม่ยอมไม่ยอมหรอกต่อให้คนทั้งโลกจะว่าเจ้าสองใจแต่ฉันก็ไม่ให้แม่วันจองนั้นเป็นของใคร จบไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกัน อี พี สองแล้วกันนะโอเคไหม โอเคนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย